สวัสดีครับ มาเล่าประวัติต้นกำเนิดของไดโนเสาร์กันนะครับ ไดโนเสาร์มีต้นกำเนิด หรือก็คือไดโนเสาร์เนี่ยมีต้นกำเนิดอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมในฉลามเล่าเรื่องในรายการฉลามเล่าเรื่องที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังกันเลยครับ ก่อนไปดูคลิปกดไลค์กดหัวใจกันด้วย ถ้าท่านผู้ชมพร้อมที่จะไปฟังประวัติต้นกำเนิดของไดโนเสาร์ภายในรายการฉลามเล่าเรื่องของผมฉลามหรือมิสเตอร์ชาร์ตเรียบร้อยแล้วก็กดไลค์กดหัวใจแล้วไปกันเลยครับ ต้นกำเนิดไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เนี่ยเราก็รู้กันนะครับว่าผมเคยเกริ่นไปหลายคลิปแล้วว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันอาศัยอยู่บนโลกเราเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าล้านปีก่อนนะครับผมในยุคไทรแอสซิก ที่ว่ามีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ในยุคนี้นิดหน่อย แล้วก็จูราสสิกที่เริ่มเฟื่องฟูขึ้นมาแล้ว และครีเทเชียสที่เป็นยุค สิ้นสุดของไดโนเสาร์นะครับ โดยไทรแอสซิก จูราสสิก แล้วก็ครีเทเชียสจะแบ่งออกเป็นสามช่วงคือ คือตอนต้นตอนกลางตอนปลายนะครับ แต่เราไม่ได้โฟกัสถึงยุคไดโนเสาร์ครับ เรามาโฟกัสถึงบรรพบุรุษของไดโนเสาร์หรือปู่ทวดย่าทวดของไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็เอ่อผมมีอะไรจะบอกนิดหน่อย ไอ้ปู่ทวดย่าทวดของไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ยังเป็นปู่ทวดย่าทวดของเราที่ว่าเป็นต้นกำเนิดให้กับสายพันธุ์เราด้วยนะครับ หรือก็คือเรียกง่ายๆเป็นบรรพบุรุษ หรือก็คือเรียกง่ายๆเป็นบรรพบุรุษของของมนุษย์เราด้วย แถมยังมีการที่ว่าเป็นบรรพบุรุษของหมาด้วยนะครับผมก็คือ ผมจะไม่ขึ้นภาพให้แล้วกันแต่จะบอกชื่อมันก็คือไดโมโฟดอน ไดโมโฟดอนเป็นสัตว์ที่ว่าครึ่งเลื้อยคลานครึ่งเลี้ยงลูกด้วยครึ่งเลี้ยงลูกด้วยนม ก็คือเจ้าไดโมโฟดอน มันเป็นสัตว์ที่ว่า เป็นสัตว์ครึ่งเลื้อยคลานครึ่งเลี้ยงลูกด้วยนม โดยไดโนโดยไดโมโฟดอนที่เป็นครึ่งครึ่งเลื้อยคลานครึ่งเลี้ยงลูกด้วยนมนั้น คือบรรพบุรุษของหมาหรือสุนัขนั่นเองนะครับ โดยย้อนกลับไปในยุคดีโวเนียนเมื่อประมาณ สี่ร้อย ล้านปีก่อนนะครับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นะครับผมมีสองชนิดนะครับ ได้แข่งขันกันในน้ำก่อนที่พวกมันจะขึ้นมาใช้ชีวิตบนบนบกก่อนที่ก่อนที่จะวิวัฒนาการปอดหัวใจให้สามารถรับแก๊สออกซิเจนได้ ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่ว่าเป็นแม่พิมพ์ ที่สามารถ ต่อยอดไปเรื่อยๆจนถึงสายพันธุ์ของมนุษย์เราแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆ อีกมากมายบนโลกนะครับ โดยเจ้าสัตว์เลี้ยง ไม่สิ มันยังเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ โดยเจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เหล่านี้ก็ได้วิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จนใน สามร้อยสิบ ล้านปีก่อนก็คือหลายก็คือหลายสิบปี หลายสิบล้านปีต่อมาเลยคุณผู้ชมในยุค สามร้อยสิบ ล้านปีก่อนนะครับผม พวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็วิวัฒนาการจนแยกออกเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ก่อนที่พวกสัตว์เลื้อยคลานจะวิวัฒนาการให้หนังของมันเนี่ยแข็ง ทำให้เกล็ดมันแข็งแล้วเปลือกไข่ที่มันเอาไว้ห่อหุ้มลูกของมันแข็งขึ้นนะครับผมก่อนที่ทวีปทั่วโลกเนี่ยจะได้ทำการเคลื่อนเข้าหากันนะครับผมเลยทำให้พวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันจะต้องเลยทำให้พวกสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมก็น่าจะสัตว์เลื้อยคลานแหละเลยทำให้พวกสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ผมว่าไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำว่ะสัตว์เลื้อยคลาน จากการที่ทวีปต่างๆบนโลกเนี่ยมันเคลื่อนเข้าหากันทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้มันเคลื่อนหากันรวมถึงทวีปอื่นๆทั่วโลกด้วย รวมถึงทวีปอื่นๆที่อยู่ในโลกด้วยนะผมก็เคลื่อนเข้าหากันเคลื่อนเหมือนกับทวีปซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ของโลกเลยนะครับผมเคลื่อนเข้าหากันมันเลยทำให้พวกสัตว์เลื้อยคลานที่จะวิวัฒนาการเป็นสัตว์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันรวมถึงเป็นเป็นต้นสายพันธุ์ของเราเนี่ยต้องวิวัฒนาการไปอยู่ที่ทวีปที่แบบเป็นทวีปที่แบบลึกที่สุดก็คือเป็นทวีปที่แบบ ที่แบบพวกสัตว์เลื้อยคลานจะต้องเข้าไปอาศัยอยู่เป็นทวีปที่ลึกที่สุดในโลกนะครับผมแนมการย้ายเข้าไปอยู่นะครับผมหลังจากที่ทวีปทั่วโลกทั้งทวีปซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้และทวีปอื่นๆในโลกเคลื่อนตัวเข้าหากันจนพวกสัตว์เลื้อยคลานต้องเข้าไปอยู่ในทวีปที่มีความ ที่มีความลึกที่สุดในโลกนะครับผมพวกสัตว์เลื้อยคลานก็ก็ย้ายไปอยู่นะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานก็ได้วิวัฒนาการต่อมาเรื่อยๆนะครับผมจนแยกเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์ต่างๆที่เราเห็นนะครับโดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็วิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ในยุคน้ำแข็งบ้างบางตัวก็วิวัฒนาการเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบ้างก็คือไอสัตว์พวกเนี้ยไอสัตว์เลื้อยคลานพวกเนี้ยวิวัฒนาการจนแยกสายพันธุ์ออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ เอ่อสัตว์ต่างๆที่ว่าเราเคยเรียนในในตำราวิทยาศาสตร์คือมันวิวัฒนาการเป็นแบบนั้นหมดเลยนะครับผมเป็นต้นตระกูลของพวกมันเดี๋ยวเรียกว่าเป็นต้นตระกูลเลยเป็นสายพันธุ์เหล่านั้นไปเลยแต่เพียงแค่เป็นบรรพบุรุษของสายพันธุ์เหล่านั้นนะครับซึ่ง ไดโนเสาร์เนี่ยนะครับผมอยู่ในสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานนะครับผม ในยุคไทรแอสซิกเนี่ย ทวีป ทวีปมหาแพนเจียเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับโดยสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้หลังจากที่ได้ทำการวิวัฒนาการ นะครับผมมาเรื่อยๆจนกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ สัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดเย็นสัตว์เลื้อยคลานเรียบร้อยนะครับผมพวกมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนมีหนึ่งในสี่สายพันธุ์นี้ที่เป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์นะครับผมก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับในยุคไทรแอสซิกบางตัวไม่สิในยุคไทรแอสซิก ที่ว่ามีทวีปมหาแพนเจียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือทุกทวีปในโลกมามาชนกันบรรจบกันจนกลายเป็นทวีปเดียวก็คือทวีปมหาแพนเจียในยุคในยุคไทรแอสซิก นะครับผมเมื่อประมาณสองร้อยสี่สิบล้านปีก่อนนะครับผม พวกเนี้ยไอ้พวกสัตว์ที่ว่าวิวัฒนาการจนกลายเป็นแบบกลายเป็นแบบสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดเย็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ผมบอกเลยนะ แล้วก็มีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะครับผมลืมไปโทษโทษพวกมันเนี่ยได้วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนมีจระเข้จนกลายเป็นจระเข้จนกลายเป็นสัตว์เลี้ยง จนกลายเป็นสัตว์นู่นสัตว์นี่นะครับผมเต็มไปหมดเลยในยุคไทรแอสซิก แต่ว่ายุคไทรแอสซิกก็มีไดโนเสาร์นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่อ่าพวกพวกเนี้ยที่วิวัฒนาการเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ สัตว์อะไรนะ สัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดเย็น แล้วก็สัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ บาง บางสายพันธุ์ก็กลายเป็นจระเข้บางสายพันธุ์ก็กลายเป็นเป็นนู้นเป็นนี้เต็มไปหมดเลยเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์แล้วเป็นบรรพบุรุษของสัตว์อีกมากมายในยุคปัจจุบันนะครับ หลังจากจบยุคไทรแอสซิกนะครับผม ยุคต่อมานะครับผมก็คือยุคจูราสสิกนะครับผม พวกสัตว์ที่ว่าเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ก็เริ่มวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับผมจากตัวเล็กๆ ก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมจนในที่สุดมันก็ได้ถือกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่โด่งดังที่สุดในโลก และมีการนำมาทำเป็นหนังหลายเรื่อง และเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักกันแน่นอน เป็นสิ่งมีชีวิต ที่ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่เป็นสัตว์ขนาดยักษ์ที่ตัวใหญ่มหึมา บ้างกินเนื้อ บ้างก็กินเนื้อ บ้างก็กินพืช นั่นก็คือไดโนเสาร์นั่นเอง ยังมีไดโนเสาร์ที่ทั้ง ยังมีไดโนเสาร์ที่กินทั้งเนื้อทั้งพืชอย่างแกลิไมมัส แล้วก็ สิ่งที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์อย่างเทอโรซอร์ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ในยุคไดโนเสาร์เท่านั้นนะครับ เจ้าพวกเทอโรซอร์ หรือเทอราโนดอน หรือว่าเทอโรซอร์ต่างๆ เนี่ย เทอโรพวกเทอโรซอร์หรือเทอราโนดอน พวกทูพวกเทอราซอร์ พวกทูเทอโรซอร์หรือเทอราโนดอนอะไรต่างๆ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่เพียง แต่เพียงเพียงแค่สัตว์เลื้อยคลานในยุคไดโนเสาร์นะครับ สวัสดีครับ